สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้ Thinking Network นะครับ จะชวนรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชนะครับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมาคุยกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์อัทธ์ครับ
สวัสดีครับคุณธัญวัฒน์ครับท่านผู้ฟังผู้ชมทั่วประเทศครับผม
ครับ ครับอาจารย์อัทธ์ครับตอนนี้การค้าระหว่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปีนี้ถ้าเราพูดถึงประเด็นการค้าระหว่างประเทศ โดยเราเอาเศรษฐกิจโลกเป็นที่ตั้ง
ครับ
เราก็น่าจะคาดหวังว่าน่าจะดีกว่าปี 2021 เพราะว่าปี 2 ปีที่แล้วเราเจอโควิด นะครับ แต่เนี้ยพอปีนี้เราคาดว่าจะดีขึ้น ดูท่าทางว่าจะไม่ดีอย่างที่เราคาดคิดก็ได้ เราเปิดหัวมาเจอโอไมครอน ในเดือนมกรา เราต่อด้วยเดือนกุมภาเราต่อด้วยประเด็นของรัสเซียยูเครน เราต่อเรื่องของ inflation นะฮะระดับราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลก
ครับ
นะครับสหรัฐเนี่ยสูงขึ้นไปในรอบ 40 ปี นะครับ เราเจอเรื่องน้ำมันนะครับเพราะนั้นก็อาจจะไม่ ง่ายอย่างที่เราคาดคิดมาเมื่อตั้งแต่ปี 2021 ก็ได้นะครับพอ
ครับ
เดือนกุมภามกราเราก็เจอรับน้องในหลายๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ประกอบการที่เป็น SME ที่ทำมาค้าขายในต่างประเทศก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สหรัฐจะขึ้น ดอกเบี้ยนะฮะ หลายประเทศอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ทำให้ค่าเงินของเขาแข็งตามไปด้วย นะค่าเงินของเราอาจจะอ่อนก็ดีในการส่งออกแต่ว่าการที่ค่าเงินเราอ่อนเราก็ต้องไปเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนเหมือนกันว่า เรากับเขาเนี่ยใครอ่อนกว่ากันนะพออ่อนเนี่ยจะทำให้ค่าเงินเราอ่อนแล้วเราก็สามารถจะส่งของไปขายต่างประเทศได้ครับคุณธัญวัฒน์ครับผม
ก็แสดงว่าถ้าอาจารย์พูดประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือค่าเงินอ่อนเนี่ย ก็แสดงว่าเราส่งแต่ commodity เราไม่ได้ส่งสินค้าที่มีความแตกต่างหรือมีคุณค่าเลยเพราะว่าเท่ากับว่าเราสู้กันที่ราคา
ครับ
ก็คือถ้าเกิดค่าเงินเราอ่อนกว่าเนี่ยเราถูกกว่าแต่ถ้าเงินเราอ่อน
ใช่ใช่
สู้เวียดนามสู้อะไรพวกนี้ไม่ได้เนี่ยนะฮะเราขายไม่ได้แสดงว่าเราเนี่ยไม่มีความแตกต่างอะไรเลย
ถูกต้องครับ ประเทศไทยเนี่ย ส่งสินค้าจริงๆคุณธัญวัฒน์ท่านผู้ฟังอาจจะทราบไปแล้วเราส่งสินค้าหลักๆก็เป็นเกษตร
ครับ ครับ
และก็อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปหรืออุตสาหกรรม
เกษตรเราก็แพ้แล้วนะอาจารย์ ข้าวเนี่ยเราก็ส่งแพ้เวียดนามแล้วนะแพ้อินเดียนะไม่ได้อันดับหนึ่งของโลกแล้ว
ข้าวนี่เมื่อก่อนเราส่งไประดับแสนล้านบาทนะ
ใช่เดี๋ยวนี้เรา
ปีนี้ต่ำกว่าแสนล้าน
เหลือน้อยมาก
ใช่ทุเรียนจะเข้ามาแทนที่ข้าวก็คือส่งเกินแสนล้านนะแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีเราส่งสินค้าข้าวลดลงแต่ไปตัวนึงเพิ่มขึ้นแต่จริงๆมันน่าจะส่งได้เพิ่มขึ้นไปทั้งสองตัวถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
เราส่งสินค้าเกษตรเราส่งไปเฉพาะตัวที่เป็น ขายเฉพาะผลผลิตน่ะสดๆเลยเราไม่แปรรูป
ครับ
คุณธัญวัฒน์รู้อยู่แล้วว่า เราก็แปรรูปนะแต่ว่าเราแปรรูปเนี่ยเราสู้ประเทศอื่นได้หรือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของ ผู้ประกอบการไทยที่นำสินค้าเกษตรไปแปรรูป
อืม
ก็จะมีลายเข้มแข็งเก่งๆก็ไปต่อได้
ครับ
นะครับโครงสร้างของเราโครงสร้างเศรษฐกิจของเรารวมไปถึงนโยบายต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่จูงใจในการที่จะให้แปรรูปนะ
ครับ
เราขายเพื่อจะเป็นขายสดเส้นส่วนใหญ่
อืม
ขายสดแล้วเนี่ยเช่นนโยบายถ้าเกิดว่าเรา ช่วงไหนราคาตกรัฐเราก็บอกรัฐเข้าไป ถ้ารัฐไม่บอกนะเราก็จะประท้วงถูกไหมฮะถ้าประท้วงเนี่ย
ครับครับ
เราก็จะไม่เลือกคุณนะ เขาก็ต้องเอาเงินมาช่วยเรา
คือ คืออาจารย์กำลังบอกว่าคือมันแก้เฉพาะปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่
จริงๆที่อาจารย์พูดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะทุกเรื่องนะ อย่างเรื่องน้ำมันเนี่ยเมื่อวานนี้ผมสัมภาษณ์นะผมสัมภาษณ์
<laughs> ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
นายก ประธานสมาพันธ์ SME ไทยบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่รัฐบาลลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเนี่ยลดแล้วเอาไปชดเชยกองทุนน้ำมันหรือลดที่หน้าปั๊ม
ครับ
ประธานบอกว่าลดไอ้ราคาจริงไม่ใช่นะไปลดชดเชยกองทุนน้ำมันนะ
เอาเหรอ
ใช่ไหมเนี่ยผมเห็นเนี่ยสสอะไรมาบ่นเนี่ยว่าเฮ้ยนี่ไม่ได้ลดนะไม่ได้ลดหน้าปั๊มนะ
ก็ไม่ได้อะไรสิ อ๋อเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
แต่จริงๆก็คือรัฐบาลก็ชดเชยแล้วเพราะไอ้30คือราคาชดเชยไง แต่คนก็นึกว่าเอ้ยไอ้เนี้ยไอ้ถ้าลด3
อ๋อครับผม
บาทได้คือลดเหลือ27ไม่ใช่เพราะ30ชดเชยแล้วแต่คนคาดการณ์ว่าได้เหลือ27ใช่ไหมฮะอันเนี้ยก็คือ
ครับ อ่า
อันเนี้ยพอน้ำมันขึ้นแล้วก็ลดทีนึงแล้วก็ทีนึงไอ้พอไอ้เนี้ยใช่ไหมอาจารย์แต่ว่าไม่มียุทธศาสตร์
ใช่ ก็เดี๋ยวกรณีของรัสเซียยูเครนถ้ารบกันจริงๆเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รบนะ
ฮะ ครับ
ราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยเราจะเอายังไง เขาคาดการณ์ว่าคุณธัญวัฒน์ครับจะคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะขึ้นไป150เหรียญต่อบาร์เรล
ก็เป็นไปได้เพราะมันเค
ตัวใครตัวมันนะฮะตอนนั้นน่ะ
ยขึ้นมาทีแล้วนะอาจารย์ปี 2008เนี่ยมันขึ้นไปต้อง146เหรียญนะ
ขึ้นไปแล้ว ครับ
อ่า
ตอนนี้มันอยู่ประมาณสักเกือบ100อ่ะอาจจะลดลงมาหน่อยเพราะว่า
อ่า
รัสเซียบอกว่าถอนกำลังโออาจจะลดมาหน่อยแต่ก็ยังสถานการณ์ยังไม่แน่นอนไม่มีใครไว้ใจ
คือมันขึ้นน้ำมันจะขึ้นเหมือนหมู ราคาจะขึ้นเหมือนหมู <laughs> ใช่ไหม จะขึ้นแบบหมูเลยอ่ะ
ครับ โอเคกลับมาประเด็นที่เกษตรที่สินค้าอุตสาหกรรมหรือเกษตรแปรรูปอีกนิดหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้ที่คุณธัญวัฒน์พูดถึงเนี่ยน่าสนใจก็คือว่าเราก็สู้ไม่ได้อันนี้ผมอยากจะแชร์เพิ่มเติมก็คือว่า
ครับ
ตอนนี้ถ้าเราไปวัดในหนึ่งชิ้นสินค้าอุตสาหกรรมที่เราส่งออกเนี่ย
ครับ
สินค้าจากเวียดนามมีเทคโนโลยี สูงกว่าหรือมากกว่าไทย
เหนือกว่า อ่าฮะมาถึงสินค้าอุตสาหกรรม
ใช่สินค้าอุตสาหกรรมที่เราส่งออกไปต่างประเทศเนี่ย
อ่า ครับ
ไปสินค้าไทยกับสินค้าเวียดนามไปแข่งกันในสินค้าอุตสาหกรรมนะ
ครับ
ในตัวนั้นเนี่ย เวียดนามมีเทคโนโลยีมากกว่าในตัวสินค้ามากกว่าประเทศไทย น่าคิดนะครับ
ก็คือบริษัทที่มาลงทุนเนี่ยก็คือพอเทคโนโลยีต่ำเนี่ยอยู่กับไทย พอเทคโนโลยีสูงเนี่ยย้ายไปอยู่เวียดนามเช่นมันมีโรงงานหนึ่งพอทำหลอดนีออนธรรมดาอยู่กับไทยพอเป็น LED ย้ายไปเวียดนามอะไรเงี้ยใช่ไหมเออ
<laughs> มันอาจ
หรือว่าซัมซุงเนี่ยเวลาทำเนี่ยในไทยเนี่ยทำโทรทัศน์แต่เวลาทำมือถือเนี่ยไปทำที่เวียดนาม
จะเป็นเรื่อง ครับ
อ่า
ตอนนี้พวกอิเล็กทรอนิกส์เวียดนาม ผมคิดว่า มันมีหลายองค์ประกอบอ่ะ
ครับ
องค์ประกอบในนั้นก็คือเป็นเรื่องของนโยบายของเขาด้วยนะเวียดนามมีรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
สัญชาติตัวเอง
อ่า
แล้วอันนี้ก็คงจะเป็นสื่อสะท้อนให้เห็นว่า ในสินค้าอุตสาหกรรมอื่นๆเขาคงมีเทคโนโลยีเหมือนกัน
ครับ
นี่เป็นอีกยุคหนึ่งที่เวียดนามเนี่ย พัฒนาและผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เป็นของตัวเองสมัยหนึ่งเนี่ย
จะเหมือนโปรตอนไหมครับอาจารย์ของมาเลเซีย
โปรตอนในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่ใช้น้ำมัน
ครับ ครับ
เฉยๆอันนี้เป็นยุคอีกยุคหนึ่งที่เวียดนามขยับหนีออกไปว่าเป็นรถ EV
ครับ เข้าใจฮะผมหมายถึงว่ามัน ตลาดมันเล็กไปไงที่มันจะมีแบบ
อ๋อ
ไอ้รถของตัวเองอ่ะ คือประเทศอื่นเขาก็ไม่ใช้มากไง
คุณธัญวัฒน์ครับ เขาส่งออกเขาเน้นส่งออกครับ
ครับ
เขาเน้นส่งออกเขาไปโฆษณาใน CNN เขาไปโชว์ในงานที่เรียกว่า CES
ครับ
ที่อเมริกา
อืมอืม
นะครับเขาเน้นส่งออกเป็นหลักนะครับขายเนี่ยรู้สึกจะขายใน
เมื่อก่อนเราก็มีนะ เมื่อก่อนเราก็มีนะรถไทยอ่ะของไทยแต่ช้างน้อยอ่ะสมัยก่อนอ่ะอาจารย์น่าจะจำได้นะ
อะไรนะครับ
เมื่อก่อนเราก็มีนะโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้เลิกไปนะที่ว่าธานินไปเป็นวิทยุ
ธานินเนี่ยยังวิทยุยังอยู่นะ
ครับ
แต่ว่าทีวีนี่หายหมดแล้ว
ครับ
ธานินเนี่ยเป็นสัญชาติคุณธัญวัฒน์ยกประเด็นนี้ดีมากเป็นกรณีตัวอย่างชัดเจนว่าแบรนด์ไทย ทำไมเราไม่ส่งเสริม20-30 ปีที่ผ่านมาถ้าธานินอยู่เนี่ยวันนี้ คงเป็นแบรนด์ที่สู้กับ แบรนด์ของเกาหลีแบรนด์ของญี่ปุ่นได้นะครับ
ครับ
วันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเลยไม่มีเลยเป็นของคนไทยไม่มีเป็นของต่างชาติที่ส่วนใหญ่เป็นของแบรนด์ต่างชาติที่ส่วนใหญ่
ครับครับ
มันสะท้อนให้เห็นว่า10 ปี20 ปีที่ผ่านมาการดำเนินนโยบายเรื่องของการลงทุน ในของต่างประเทศที่เข้ามาในไทยเนี่ยอันนี้ประเทศไทยต้องคิดนะ
ครับ
ทำไมจีนถึงมีรถไฟความเร็วสูงเป็นเทคโนโลยีของเขา
ครับ
จีนมีรถ EV เวียดนามมีรถ EV ประเทศไทยต้องคิดแล้วล่ะว่านโยบายการดึงเม็ดเงินมาจากต่างประเทศเนี่ยมันตกไปถึงท้องของผู้ประกอบการไทยมันตกไปถึงท้องของผู้ อุตสาหกรรมไทยหรือไม่อันนี้เราต้องคิดเลยนะ
ครับ
ไม่งั้นก็คือเรามีบริษัทต่างชาติเต็มบ้านเต็มเมืองเลยแต่ SME ทำหน้าที่อะไร SME เป็นได้เฉพาะซัพพลายเออร์ป้อนวัตถุดิบให้เขาเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ SME บ้านเราไม่สามารถจะมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นของเวียดนามเนี่ยมีเทคโนโลยีของเขาในตัวสินค้าเนี่ยมากกว่า ของประเทศไทย เวียดอาจจะเป็นเรื่องของ FDI ที่เข้าไปในเวียดนามที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ที่ไปใช้ฐานการผลิตของเวียดนามนะครับแล้วก็อาจจะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เขาด้วยก็ได้
ครับ ครับ
หรือนโยบายของFDI ประเทศจีนที่คุณจะมาลงทุนบ้านฉันหมายถึงจีนนะ
ครับ ครับครับ
คุณจะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วย
เขาบังคับ
patent คือลิขสิทธิ์ของคุณเนี่ยคุณต้องมาจอยกับฉัน
ครับครับ
จีนมันเลยไปเร็วเขาเลยอะไรนะ
อาจารย์กำลังบอกว่า เราก็ไม่มียุทธศาสตร์พวกนี้เราก็แค่เอาแรงงานเท่านั้นเอง แล้วจากนี้ไปเนี่ยพอ AI เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมาตั้งในประเทศไทยเพื่อจะเอาสิทธิพิเศษว่าเป็นประเทศโลกที่สาม แล้วก็ไม่จ้างแรงงานด้วยนะเพราะเขาใช้ AI เป็นหลัก
ใช่ใช่
ก็คือจะแย่สองต่อเลย
ตอนนั้นผม ตอนนี้กับในอนาคตที่คุณธัญวัฒน์พูดถึงผมคิดว่า เทคโนโลยีก็ไม่ตกถึงท้องประเทศไทยต่อไป
ครับครับ
เราก็คงไม่มีเทคโนโลยีต่อไปวันนี้เราพูดถึงอุตสาหกรรม 4.0 เราพูดถึงเกษตร 4.0 เราพูดถึงอุตสาหกรรมคำถามก็คือว่าประเทศไทยเคยสำรวจแล้วยังว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยที่เป็นแบรนด์ไทยจริงๆเนี่ยเกษตร 4.0 เนี่ยเราได้ทักเท่าไหร่ เราอยู่คะแนนเราอยู่ตรงไหน
ครับ
อุตสาหกรรมเนี่ย 4.0 ของเราที่เราจะไปเนี่ยเราอยู่ตรงไหนผมคิดว่าถ้าผมคิดเร็วๆเกษตร
ครับ
4.0 นะเราน่าจะกลับกันก็คือเกษตร 0.4
ครับ
กลับกันนะประมาณนั้นนะอันนี้ไม่ได้คิดเร็วๆนะมีตัวเลข
ครับ
ที่ผมเคยทำไว้ค่อนข้างชัดเจนในการสำรวจส่วนอุตสาหกรรมผมคิดว่าถ้าเป็น เอาเฉพาะวันนี้เราคุยเรื่อง SME ถูกไหมครับ
ครับครับครับ
ผมคิดว่า SME น่าจะประมาณ1หรือ2อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเหมือนเราเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
หมอบอกว่าคุณความดันขึ้นน้ำไขมันคุณเยอะ เราก็สามารถไปแก้ไข ออกกำลังกายได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เช่นกันถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเกษตรเราเนี่ย
ครับ
0.4 แทนที่จะเป็น
อืมอืม
4.0 ขาดตรงไหน
ครับครับ
เราก็เติมเติมเติมเข้าไป
อ่าฮะ ครับ
SME ก็เหมือนกัน เราอยู่ได้ ถึง2นะถึง2เนี่ย ถ้าจะเป็น3 4เราต้องเติมอะไร ถ้าเราไม่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ก่อนผมคิดว่าเราก็ไม่ถึง
ครับ
4.0 นโยบายหนึ่งคุณธัญวัฒน์ผมก็ไม่ปล่อยให้คุณธัญวัฒน์พูดนะ
ครับ
ผมก็ต่อเลย
ครับครับเชิญครับอาจารย์
นโยบายอันหนึ่งที่พูดถึงนโยบายอะไรที่ผมว่าคุณธัญวัฒน์ดูแล้วนโยบาย demand driven ภาษาไทยแปลว่าการตลาด
ครับ
นำการผลิต
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเราดูดีๆมันก็ดีนะ
อืม
การตลาดนำการผลิตเนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วผู้ประกอบการไทยคำว่าผู้ประกอบการไทยก็คือเกษตรกรและ SME ไทยเนี่ยรู้ตลาดแล้วหรือยัง
ครับ
รู้ตลาดแล้วหรือยังวันนี้ประเทศสิ่งที่ประเทศไทยเก่งที่สุดนะก็คือการผลิต
ครับ
เกษตรกรไทยน่าจะเป็นอันดับต้นๆในการผลิตก็คือผลิตเก่ง
แต่เรา less for more นะอาจารย์
แต่ เกษตรกรไทยก็
ไอเรา more for less นะ
จะ
ก็ คือเราต้นทุนการผลิตมากแต่เราได้น้อย
more for less ไง <laughs> เนี่ยแหละ more for less นี่ต้องเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องกลับไปคิดกันเลยนะ
ครับ
กับ มันเลยมีบริษัทซึ่งคุณธัญวัฒน์คงได้จะรู้แล้วมันเลยมีบริษัทหนึ่งเขาบอกมามีโฆษณาตอนนี้ก็มีโฆษณากันเยอะเลยฉันจะเอาสินค้าคุณไปขาย
ครับ
ฉันจะทำตลาดตะวันออกกลางให้คุณ
อ่า
ฉันจะทำตะวัน ในตลาดจีนให้คุณท่านจะทำตลาด
ในรถไฟฟ้ามี
มันเลยมีบริษัท
บนรถไฟฟ้านะผมเคยเห็น
มีใช่ไหมเผลอๆคุณธัญวัฒน์อาจจะมีบริษัทนี้ก็เยอะอยู่ได้ก็ได้นะ
ไม่ผมเจอหลายคนว่าเขามีอย่างเงี้ยก็คือเอาสินค้าอย่างเงี้ยไปเปิดไปบุกตลาดให้ผมเคยคุยกับคนแบบนี้ครับครับ
นั่น มันก็มองว่าดีก็ดีมันก็มองว่า <clears throat> ประเทศไทยก็น่าจะเป็นจุดอ่อนก็คือว่าตัวเกษตรกรเองไม่รู้ตลาดเพราะเก่งผลิตตัว SME เองก็ไม่รู้ตลาดเพราะเก่งในการผลิต นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์เหมือนกันซึ่งถ้ามัน work ในรูปแบบนั้นมีบริษัทเข้าไปเอาไปขายแต่ถามว่าตัวเกษตรกรจะได้สักกี่บาทตัว SME จะได้สักกี่บาทเพราะก็ต้องไปครึ่งกลางเพราะนั้นเป็นโจทย์ของประเทศไทยที่จะต้องทำให้เกษตรกรอาจจะคนเดียวๆตาสีตาสามันจะได้เหรออาจารย์
ครับ
เอางี้ครับท่านใส่ลงไปที่สหกรณ์การเกษตร
ครับ
เพราะนั้นสหกรณ์การเกษตรยุคใหม่มันจะต้องมีเรื่องการตลาดเข้าไป
ครับ
เหมือนของสหกรณ์การเกษตรของประเทศญี่ปุ่นที่
ครับ
เขาเน้นเรื่องมาตรฐานเขาเน้นเรื่องการส่งออก
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเติมครับเชิญครับ
ครับ ผมเคยไปพูดให้สมา ก็อะไรกรมส่งเสริมสหกรณ์นะเขาเชิญไปพูดให้
ครับ
เนี่ยการราชการเนี่ยเขาบอกเฮ้ย เดี๋ยวนี้ผู้จัดการสหกรณ์เนี่ยมันเก่งกว่าไอ้เนี่ยข้าราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์อีก จนเนี่ยข้าราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยจะต้องเก่งเก่งพอๆกับไอ้ผู้จัดการน่ะ ไม่งั้นไม่รู้จะไปแนะนำอะไรอ่ะ แสดงว่าประชาชนเนี่ยก็บางทีไปไกลนะ
มันอาจจะ
ไปไกลกว่าข้าราชการ
มันก็อาจจะใช่แต่ว่าอาจจะไม่ทั้งทุกสหกรณ์หรือเปล่า
ครับครับ
อาจจะ 30-40% ก็ไม่รู้แต่ว่าจะต้องทำให้สหกรณ์ที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งสหกรณ์การเกษตรเนี่ย
ครับ ครับ
รู้เรื่องตลาดต่างประเทศแล้วก็ ตัดพ่อค้าคนกลางออกไป
ครับ
สหกรณ์จันทบุรีเนี่ย คุณทำได้ไหมที่คุณสามารถจะเอาสินค้าเอาผลไม้ทุเรียน ไปขายประเทศจีนเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางจากต่างชาติ
ผมเกรงว่านะครับอาจารย์ ที่สวนผลไม้บางทีอาจจะเป็นของจีนไปแล้วก็ได้นะเพราะเขามีข่าวว่าลงเนี่ย พอเนี่ยที่มาเป็นลงเนี่ยเราก็ไปซื้อเลยแล้วก็เนี่ยให้คนไทยก็ถือแล้วก็ทำไป
เป็นไปได้ครับ
ครับ
เป็นไปได้แม้นคุณท่านผู้ฟังอาจจะแย้งว่าอาจารย์มันมีกฎหมายห้ามอ๋อมันมีวิธีการครับ
โอ้ย กฎหมายห้ามเยอะนะครับแต่บังคับใช้กฎหมายเป็นยังไงล่ะนี่ไม่ต้องพูดมาก่อนนี่เราได้ข่าวว่ามีต่างชาติมาถือที่เต็มเลยนะแล้วก็ใช้โนมินีอ่ะ
ใช่ใช่ก็เนี่ยโนมินีนี่แหละ
เพียบเลยทำนงทำนาอะไรทำนองเนี้ยใช่ไหมครับอืม
โนมินีแต่งงานผู้หญิงต่างชาติมาแต่งงานกับ คุณธัญวัฒน์เนี่ยนะครับแต่งไหมนะเอาตังค์มาให้ด้วย
ครับ ฮะ
นะครับก็เป็นไปได้อันนี้ยกตัวอย่างขำๆเล่นๆกันนะครับ
ครับครับ อ่าฮะ
มันก็มีช่องทางที่จะทำให้ต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจในแง่ของไปเป็นคลองสินค้าสวนเกษตรได้
ครับครับ
สวนทุเรียนสวนเงาะได้เหมือนกันแม้จะมีกฎหมายครับเพราะฉะนั้น กลับมาที่สหกรณ์ก็คือว่าถ้าเราผลักดันให้สหกรณ์เข้มแข็ง รู้ตลาดจีนวันนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สินค้าเกษตรไทยบ้านเราเนี่ย
ครับ
พึ่งแต่ตลาดจีน
ครับ
พอจีนเจอโควิดเราก็เดี้ยงจีนเรายังมีโควิดจีนออกนโยบาย
ครับ
Zero COVID Policy ZCP Zero COVID Policy
ครับ
ก็คือการที่จะส่งสินค้าไปจีนเขาก็ตรวจเข้มเพราะเขาก็กังวลว่า
เน่าก่อน
สินค้ามาจากบ้านคุณเนี่ยอะไรนะติดโควิดหรือเปล่า
ครับ
มันก็ไปเน่าก็คากันที่ด่านประเทศจีนไปหมด
ครับ อืม
ถ้า <coughs> วันนี้ประเทศไทยเนี่ย ต้องกระจายตลาดไปในหลายตลาดไม่ใช่เฉพาะจีน
ครับ ครับ
80%
ครับ
89% ไปขายที่ประเทศจีน
ครับอาจารย์ครับผม
คุณธัญรัตน์ จะหมดเวลา ก็หยุดได้เลยนะ
อาจารย์จะหมดเวลาครับอาจารย์ให้อาจารย์ฝากอะไรถึง SME ไทยหน่อยฮะเหลือเวลาสักครึ่งนาทีครับอาจารย์พอดีจะหมดเวลาครับเชิญอาจารย์เลยครับ
วันนี้ SME ไทยตัวเดียวเลยที่จะต้องสู้เขาได้ก็คือคุณภาพมาตรฐานอันที่หนึ่งอันที่สองท่านต้องรู้ตลาด
ครับ ครับ
ท่านต้องจัดสรร ในบริษัทท่านสักคนสองคนเนี่ยมาเจาะตลาดมาเก็บข้อมูลการตลาด เรา พูดถึงตลาด
Data Driven
ซาอุดีอาระเบียใช่ไหมครับที่รัฐบาลไทยไปเปิด
ครับ
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดว่ารัฐบาลไปแล้วนายกรัฐมนตรีไปแล้วมันจะส่งของไปได้เลยมันไม่ง่ายอย่างนั้น
ครับ
คุณต้องรู้ว่าในตลาดนั้นเนี่ยคุณจะขายใครคุณจะขายเศรษฐีน้ำมันหรือคุณจะขายคนที่เข้าไปทำงานในประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งมันมีหลากหลายมากอันนี้ฝากไว้โดยเวลาสั้นๆครับผม
ครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะฮะอยู่ในรถอาจารย์ยังสละเวลามานะครับวัน
ด้วยความยินดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
หน้าพบกันใหม่นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ